สวัสดีค่ะศิริรัตน์ใจพลส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ รัตนพรชมศรีเอิญค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะน้องเอิญ
ร้านชูรัตน์ของเก่าค่ะ
ในยุคสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะ ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจต้องปิดตัวลง เพราะว่าสถานการณ์โควิด หลาย ๆ ธุรกิจต้องปรับตัว แต่มีธุรกิจหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม ที่ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามค่ะ เขายังอยู่ได้ค่ะ สร้างรายได้จากขยะของรีไซเคิลค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปพบไปพูดคุยกับคุณชูรัตน์เจ้าของธุรกิจตามเรามาเลยค่ะ
เจ้าของธุรกิจ
สวัสดีค่ะคุณชูรัตน์
สวัสดีค่ะคุณชูรัตน์
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กับคุณชูรัตน์ค่ะ เจ้าของธุรกิจรีไซเคิลนะคะ
ครับกับผมนายชูรัตน์ใจพลเป็นเจ้าของกิจการรีไซเคิลที่จะทำให้ประเทศไทยสะอาดปราศจากขยะ สินค้าทุกไอทุกอย่างที่เข้ามาจะเป็นสินค้าที่รีไซเคิลสามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยที่เราจะไม่เสียมูลค่าทางทางสินค้า ตอนนี้คือรีไซเคิลเป็นธุรกิจที่ ไปได้สวย
ค่ะ อยากทราบว่าไอ สินค้ารีไซเคิลเนี่ยมีจำพวกอะไรบ้างคะ
มีประเภทที่ว่าเราจะเรียกว่าประเภทที่ที่หนึ่งคือประเภทเศษกระดาษที่เขาไปใช้กันแล้วก็กลับกลับเอามาแล้วก็รีไซเคิลใหม่ แล้วประเภทเศษเหล็ก เศษเหล็กนี้ประเภทที่ว่าคือพวกนี้จะพวกเหล็ก จะพวกเหล็กเศษเหล็กที่ที่เราจะนำไปหลอม คือเราจะนำไปหลอมใหม่แล้วกลับมาใช้ใหม่ พวกนี้ก็เหมือนกับนี่เศษพลาสติก นี่พลาสติกที่ใช้แล้ว ใช้แล้วแต่ เมื่อใช้แล้วเราก็กลับมารีไซเคิลใหม่ทำใหม่เพื่อที่จะ ไม่เสีย ทรัพยากรของเรา
อ่ากระกระดาษนี่ตอนนี้กิโลประมาณเท่าไหร่คะน่ะ
ตอนนี้ซื้ออยู่ประมาณแปดบาท ตอนนี้กระดาษแพง
โอ้โห ราคาดีเหมือนกันนะคะ
พวกเศษเหล็กเมื่อกี้ก็คือ สิบกว่าบาท
อ๋อ
โลละสิบกว่าบาท หรืออะไรก็รีไซเคิลนี่จะไปเป็นธุรกิจที่ไปได้ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้แล้วก็แล้วกลับมาใช้ใหม่
อ่ายุคช่วงโควิดนะคะคุณชูรัตน์บริหารจัดการร้าน ยังไงคะ
คือการที่เราจะอยู่ กับมันให้ได้ก็คือเราก็ต้องป้องกัน ฉะนั้น เมื่อเรา บริหารอย่างนี้เราก็มี หนึ่งบริหารกับคนงาน คนงานเราก็อยู่ด้วยกันด้วยการที่ให้ความเป็นธรรมกับคนงาน รายรับรายจ่ายรายจ้างแล้วก็ต้องให้เสมอคือค่าแรงขั้นต่ำ ถ้าทำล่วงเวลาก็มีโอทีให้ คือเราจะไม่เอาเปรียบคนงานหรือ อะไรเราจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็ร้านรีไซเคิลก็หลายๆที่ก็ใช้นโยบายการบริหารอย่างนี้ฉะนั้น เราต้องมีความรัก คนงานก็คือซื่อสัตย์ นายจ้างก็คือต้องรักพนักงานเป็นห่วงพนักงาน แล้วก็ตามมาทางนี้คือร้านเราจะบริหาร พวก จะจัดเป็นอย่างเป็นอย่างพวกพลาสติก พวกพลาสติกก็จะอยู่ช่วงพลาสติก พลาสติก ตัวนี้คือช่วงพลาสติก ที่เราจะเอาไปหลอมรีไซเคิลใหม่ แล้วก็พวก เศษแก้ว เศษแก้วก็คือตัวนี้ คือเราจะเอาไปหลอมใหม่เศษแก้วที่อยู่ในกระสอบนั่นคือเศษแก้วทั้งหมด ที่ถ้าถ้าใช้เวลาย่อยก็ไม่ต่ำกว่า พันปีก็ยังไม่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 ย่อยแต่เราต้องบริหารจัดการคือเอาเข้าโรงหลอมแล้วกลับเป็น
ค่ะ
มาทำเป็นขวดเป็นแก้วใหม่ ถ้าเราทิ้งเรี่ยราดข้างทางนี้มันจะอยู่เป็นพันหมื่นปีมันก็ไม่ละลายมันก็ไม่ เราต้องทำด้วยวิธีกรรมของมันเพื่อที่จะขยะจะไม่ล้น โลกไม่ล้นประเทศเราต้องจัดการบริหารอย่างนี้ พวกที่อยู่ในนี้ทั้งหมดคือเป็นมูลค่าเป็น เป็นเงินที่บางคนอาจจะคิดว่า รีไซเคิลไม่มีค่าแต่จริงๆคือทุกอย่างที่ เราบริหารนี่คือเป็นด้านเป็นเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น ฉะนั้นน้องๆอยากจะถามอะไรก็ถามมาได้
สามสองหนึ่ง
ค่ะ ปัจจุบันคุณชูรัตน์มีอาชีพเสริมอะไรไหมคะ
ก็ ผมก็อยากจะเท้าความ ตอนที่ผมตั้งธุรกิจใหม่ๆคือผมจะมีซาเล้งหนึ่งซาเล้งคือพ่วงข้างเคยเห็นเนาะเหมือนเคยเก็บเก็บของเก่า
สามล้อใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็ผมก็ตอนนั้นก็คือยังเล็กๆก็ตอนนี้ก็คือ เมื่อบริหารก็เป็นโรงงาน เป็นธุรกิจขึ้นมามีคนงานมีพนักงาน ตอนนี้ธุรกิจร้านของเก่าเมื่อมันไปได้ดี โควิดก็ไม่กระทบ ก็ผมก็ตั้งมา ร้านรีไซเคิลนี้ประมาณปีสี่สิบ ผมตั้งมาปีสี่สิบถึงปัจจุบันนี้ก็สิบกว่าปี เกือบยี่สิบกว่าปีละสิบกว่าปีเนาะสี่สิบ
สี่ศูนย์ยี่สิบสี่ปีอะ
เนาะยี่สิบยี่สิบกว่าปี
ค่ะ
ผมตั้งมาเมื่อธุรกิจผมไปได้ดี ปัจจุบันผมก็หันมาทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้อยู่กับคนงานได้ผมก็มาเปิดร้าน ขาย ขาย สินค้าทางการเกษตรคือปุ๋ยยา อีกร้านหนึ่งผมก็ ขยายธุรกิจให้มัน ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อที่จะเหมือนกับ แสงสว่างหรือหลอดไฟ เมื่อหลอดไฟสี่ดวง เราเปิดหลอดไฟสี่ดวง เพื่อให้ความแสงสว่าง แต่ถ้าดวงไหนดับก็ยังมีสามดวงที่ยังส่งแสงสว่างอยู่ ธุรกิจเราต้องคิด บวก คิดบวกแล้วก็เมื่อแสงสว่าง หลอดหนึ่งมันมันขาด อีกสามหลอดก็ยังส่องแสงสว่างอยู่ฉะนั้นธุรกิจของเราจะอยู่นิ่งไม่ได้เราต้องพัฒนา ให้มันอยู่ได้ถ้าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง จะ ถึงยุคไหนแต่เราต้องคิดบวกคือหมายความว่า เราจะอยู่ยังไง ได้กับยุคเศรษฐกิจอย่างนี้และโรคโควิดอย่างนี้เราก็ต้องพัฒนาและคิดบวก
อยากทราบว่าคุณชูรัตน์จะสร้างธุรกิจต่อไหมคะ
ขยาย
ก็ขยายเพราะตอนนี้เปิดที่อำเภอป่าซางจังหวัด
ขยายธุรกิจไหมคะ
Lamphun หนึ่งสาขา กิจร้านรีไซเคิลปัจจุบันนี้ผมจะเข้าไปเปิดอีกสาขาหนึ่งคืออำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัด Lamphun พอดีผมก็เตรียมตัดเตรียมแล้ว ผมรอเลิกดียามดี ให้มันเข้าเข้าที่เข้ารอยแล้วผมก็จะเปิดอีกที่หนึ่ง คือจะเปิดสาขาอีก ก็ผมมองแล้วว่าอนาคต รีไซเคิลเป็นอันเป็นธุรกิจที่ ไปได้ดีทำให้ขยายกิจการได้
ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มามาเปิดโลกทัศน์สำหรับอันร้านธุรกิจค้าของเก่าค่ะ ที่หลาย ๆ คนอาจจะมองว่า มันเป็นขยะ สกปรกแต่มันสร้างรายได้ให้กับ ทุกคนได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณชูรัตน์มาก ๆ นะคะ ที่มาให้ความรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ